ฝากกดติดตามช่องกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้เราจะไปใช้คนละครึ่งเพื่อซื้อของกันนะครับ ในช่วงนี้ก่อนถึงปีใหม่ถ้าเราจะไปซื้ออะไรเราก็ต้องใช้คนละครึ่งใช่ไหมครับ เพราะว่ารัฐบาลให้เรามาใช้ ก่อนที่จะไปใช้ เดี๋ยวผมเข้ามาดูแอปเป๋าตังก่อนนะ เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูใน G Wallet ว่ามันมีตังค์ที่จะไปใช้ได้หรือเปล่าโอ้มีอยู่นิดนึงครับ เดี๋ยวจะเติมตังค์ใส่เข้าไป การเติมตังค์เข้า G Wallet มันก็มีกี่แบบล่ะ ดูสิอ๋อ มีให้เลือกธนาคารที่เติมเข้าไปด้วย มีหลายธนาคารเลยเนาะ เดี๋ยวผมเลือกกรุงศรีแล้วกัน ผมมีแอปกรุงศรี เลือกได้อีกกี่แบบ เลือกได้เติมผ่านแอปกรุงศรี QR พร้อมเพย์ แล้วก็ตู้ ATM สองอันนี้ผมยังไม่เคยทำเลยนะ ผมเคยทำแต่เติมผ่านแอปกรุงศรี เดี๋ยวผมจะเติมเงินใส่ดูนะ ขอเวลาสักครู่นะครับ เติมเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรากดแบ็กกลับไปดูนะ ว่าโอเคไหม เข้าไหม เดี๋ยวกลับไปหน้าโฮมของชิวของเป๋าตังแป๊บนึง แล้วกลับเข้ามาใหม่ ได้แล้วครับ 200 บาท เราจะใช้คนละครึ่งเพื่อไปซื้อชีสหรือเนยแข็งนะครับ จะเอาไปทำปรมัตถ์เพื่อไปถวายพระที่ทำการสอบนักธรรมพรุ่งนี้ครับ ปรมัตถ์ที่ทำก็คือมีอะไรบ้างอ่ะ มีเนยคั่วเนยอบมั้ง เนยนี่คือเนยแข็งที่เราเรียกว่าชีสเมื่อกี้นี่นะ เดี๋ยวต้องไปซื้อก่อน แถวบ้านผมก็ขายกิโลละเกือบ400 บาท ต้องไปซื้อ2กิโลครับ 2เครื่องวันนี้หมดแป๊บเดียวแน่นอน เดี๋ยวไปกันครับ เดี๋ยวไปซื้อกันชีสอยู่ตรงไหน
เมียใครอยู่กันบ้านผัวเขายาก
ไม่ไงทายไงรู้สึกไอ้จงไว้เนาะเดี๋ยว
ชีสอยู่ตรงไหน
เสื้อจะงัดมันมาได้นะ
ชีสอยู่ตรงไหน ชีส
ชีสอยู่ในตู้
บ่า
เข้ากับสลัดนะแม่เอาเข้ากับ
โอ้ ทุกทีมีแต่อันเพิ่นมาซื้อบ่ฮู้จักนี่ตัวโอเคเพิ่นซ่อนไว้ลึกมากเลยนะนี่ โอ้ยสองก้อนนี่สองก้อนเนี่ยก็แพงบ่แพงหรอกเพิ่นขายอยู่ ซื้อชีสสองก้อนครับ จ่ายคนละครึ่งเดี๋ยวโหลดแอปก่อนไหนอะ จำรหัสไม่ได้นะมันเนี่ยนะ เพิ่นไก่เส้นนี่ก่อนเหรอวะ เส้นไหนมาจ่ายก่อนนะ
740ครับผม
เอาเครื่องแรก200ก่อนนะ
200กันมาครับ
แมนมันสองเครื่องแล้ว เดี๋ยวเราใช้สแกนจ่ายคนละครึ่ง ใช่ไหม
ถามว่าล่มที่เกี่ยงแล้ววะ
สแกนติดง่ายไง กดรหัสผิดตรงนี้เลย เสร็จแล้ว นี่ ได้แล้วเนี่ยเกือบ800นะสองถุงเนี่ยดูดิ โอ้ขาดขนาดวะ กลับกันเอาแช่ตู้เย็นไว้กันซื้อมายังต้องเอามาแช่ตู้เย็นอีกนะนี่ คำสั่งคือให้แช่ช่องธรรมดาไว้โอ้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ